สวัสดีค่ะ Hej svenska by Nai Sweden ค่ะ คลิปนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ verbformer och tempus นะครับเพื่อนขา verbformer คือรูปแบบของคำกริยาเนาะ เมื่อคลิปที่แล้วคือนายได้อธิบายคร่าวๆนะว่ากริยาเนี่ยแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆนะอันแรกก็คือแบบว่าverb form นะหรือว่าverb ในรูปแบบต่างๆ กับอันที่ 2 ก็คือการผัน verb นะว่ามีกี่กลุ่มนะมี 4 กลุ่มนั่นเองนะเพื่อนขา คลิปนี้ นายก็จะมาคุยเกี่ยวกับverb form ก่อนนะว่าคือ verb form ก็คือverb ในรูปแบบต่างๆ นั่นเองนะ แล้วก็ tempus ก็คือเวลานะคือมัน verb เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับเวลาค่ะเพื่อนขานะก่อนอื่นนายก็ต้องขอขอบคุณเอกสารจากคุณครูนิดจากเพื่อนเรียน SFI นะครับเพื่อนขาเนาะ คำกริยาเนาะคำกริยา ก็คือการกระทำนั่นเองเพื่อนขาเนาะ แล้วก็ในเอกสารก็คือว่า ett verb kan ha olika former ก็คือ คำกริยาเนี่ยสามารถมีรูปแบบต่างๆนะอย่างเช่นนะอันนี้คือ <coughs> prata อันนี้คือ att prata คือ infinitive pratar อันนี้คือ present เพราะลงท้ายด้วย r ไอ้ pratade อันนี้คือ preteritum เพราะลงท้ายด้วย de har pratat ก็คือ perfect หรือว่า har บวกกับ supinum supinum ก็คือคำที่ลงท้ายคำกริยาที่ลงท้ายด้วยตัว t นั่นเองนะ อันนี้คือ verb เนี่ยสามารถคือมีหลาย ๆ ฟอร์มนั่นเองนะในคำเดียวเนาะ ก็คือ verbet form visar om något händer nu eller då ก็คือ verb เนี่ยคือมันจะเกี่ยวข้องกับเวลานะ เวลาก็คืออดีต ปัจจุบันหรือว่าอนาคตนั่นเองเพื่อนขาเนาะเรามาดูกันนะเพื่อนขาเนาะ Före nu före nu ก็คือ före nu ก็คืออดีตนะอดีตแล้วกันนะอดีตนะแต่ในอดีตมันก็มีอยู่ 2 แบบนะอดีตก็มีอยู่ 2 แบบก็คือแบบที่ 1 ก็คือ hon har köpt mat ก็คือ การใช้ perfect แล้วกันอันนี้คือ har บวกกับ supinum ก็คือ perfect นะก็คือไม่ระบุเวลาชัดเจนนะคือเป็นอดีตที่ไม่ระบุเวลาชัดเจน แล้วก็ hon köpte mat ก็คืออันนี้คือเป็น preteritum นะ preteritum คือต้องมีเวลาระบุชัดเจนด้วยนะที่จริงนะก็มีอยู่ 2 แบบนะอดีตเนาะ แล้วก็ nu ก็คือปัจจุบันก็คือ present นั่นเองครับท่านขานะลงท้ายด้วยตัว r นะ efter nu คือ framtid นะหรือว่า framtiden ก็คืออนาคตเนาะ hon ska köpa mat ก็คือ ska คือจะนะคือพูดถึงเรื่องอนาคตนั่นเอง หล่อนจะซื้อ กับข้าวอะไรนู่นนี่นั่นนะเพื่อนขาเนาะ ก็แบ่งออกเป็นอดีตปัจจุบันอนาคตนะครับเพื่อนขานะ tempus เนาะ อันนี้คือเรามาดูตัวอย่างนะโอ้ยเรามาดูตัวอย่างแต่ละฟอร์มกันนะเพื่อนขาแต่ละฟอร์มกันนะเพื่อนขาเนาะ โอเคตัวอย่างในแต่ละฟอร์มกันนะเพราะว่าคลิปที่แล้วคือนายก็ได้เกริ่นไปแล้วนะว่ามีอยู่5หรือเปล่าเนาะอันแรกก็คือ imperative ก็คือใช้ใน เขาเรียกอะไรใช้ในการเชิญชวนหรือว่าคำสั่งนั่นเองเพื่อนขาและก็จะมีเครื่องหมายตกใจตามหลังนะคือเครื่องหมายตกใจก็คือ utropstecken ก็คือเครื่องหมายตกใจนะคะอันนี้อยู่ในหมวดของ imperative นะอย่างเช่นคำว่า kom เห็นไหม ta det lugnt ไอ้ kom ก็คือมา ta det lugnt คือใจเย็นๆ lyssna ก็คือฟังนะส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นรูปแบบที่เขาเรียกอะไรมีเครื่องหมายตกใจตามหลังก็คือ imperative นะในกลุ่มแรกในรูปแบบแรกเนาะ รูปแบบที่2นะรูปแบบที่2ก็คือ infinitive infinitive คือส่วนใหญ่ก็จะเจอใน เป็นรูปแบบของรากศัพท์นะเป็นรากศัพท์นะมันจะมีคำว่า att นำหน้านะครับเป็นรากศัพท์ att นำหน้านะครับเพื่อนขานี้นะคะ และก็ไม่มีเวลาอันนี้มัน att นำหน้าแล้วกันนะอย่างเช่น att studera är roligt att เนี่ยคือถ้าจะแปลคือเป็นแบบว่าการก็นะการเรียนนะการเรียน มันสนุกแล้วกันนะเพื่อนขาเนาะแล้วก็ att จะต้องตามหลัง verb ของ infinitive ก็คือส่วนใหญ่จะลงท้ายด้วยตัว o นั่นเองก็ค่ะเป็นรากศัพท์นะครับเพื่อนขาและก็ infinitive เนี่ยก็จะตามหลัง hjälpverb ด้วยนะครับเพื่อนขานะ เดี๋ยวเรามาต่อกันอีกนะครับเพื่อนขา รูปแบบต่อมาคือส่วนใหญ่ก็จะเจอแบบรูปแบบนี้เยอะก็คือ present นะเพื่อนขา present present คือปัจจุบันนะปัจจุบันตอนนี้เดี๋ยวนี้คือปัจจุบันนะเพื่อนขา present นะก็คือจะส่วนใหญ่ก็คือจะลงส่วนใหญ่ไหมหรือว่าทั้งหมดก็ไม่รู้ก็คือจะลงท้ายด้วยตัว r นะคือคำกริยาที่ลงท้ายด้วยตัว r ก็คือปัจจุบันนั่นเองเพื่อนขาเนาะ อ้าวแล้วก็มีอย่างเช่นตัวอย่างนะฮัสซัน studerar เห็นไหมมีลงท้ายตัว r Lisa ringer till tandläkare เห็นไหมลงท้ายด้วยตัว r คำกริยาที่ลงท้ายด้วยตัว r ตัว r ก็คือปัจจุบันนั่นเองตอนนี้นะตอนนี้นั่นเองนะครับเพื่อนขานะในรูปแบบนี้เนาะ รูปแบบถัดมานะรูปแบบถัดมาก็จะอยู่ในรูปแบบของ preteritum preteritum ก็คือรูปแบบของอดีตนะอดีตที่ จบสิ้นไปแล้วและก็มีเวลาระบุชัดเจนนะครับเพื่อนขานะคือเวลาที่ระบุชัดเจนอย่างเช่นคำว่า för nu igår นะ igår คือเมื่อวานนะมีเวลาระบุชัดเจนคือเราจะใช้คำ preteritum นะเพื่อนขาเนาะ Preteritum อย่างเช่นคำว่า Hassan studerade igår เห็นไหมมีคำว่า igår อยู่ในประโยคก็คือมีเวลาระบุชัดเจนว่าเมื่อวานก็คืออดีตนะอดีตที่ เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนขาก็จะเป็น studerade ก็คือเรียนเสร็จไปแล้วเมื่อวานนั่นเองนะครับเพื่อนขา เอารูปแบบถัดมา perfect นะเพื่อนครับ perfect ก็คือ perfect หรือบางเขาเรียกอะไรบางตำราเขาก็จะ เขียนเนี่ย supinum นะ supinum ก็คือคำกริยาที่ลงท้ายด้วยตัว t นะแต่ถ้าเขาเรียกว่า perfect คือ har บวกกับ supinum เขาก็จะเรียกว่า perfect นะเรียกว่า perfect และก็จะใช้ใน กรณีที่ เป็นอดีตนะเป็นอดีตแต่ไม่ต้องระบุเวลา ชัดเจนนะคือไม่ระบุเวลาเราจะใช้ perfect แต่ว่าถ้าระบุเวลาเราจะใช้ preteritum ในรูปแบบของอดีตนั่นเองเพื่อนๆขาเนาะ อย่างเช่น Jag har läst boken ก็คือฉันเนี่ย ได้อ่านหนังสือไปแล้วแต่ไม่รู้ว่าตอนไหนแต่ว่าคือได้อ่านไปแล้วไงแต่ไม่มีเวลาระบุชัดเจนก็คือใช้คำว่าใช้กลุ่มของ perfect นั่นเองนะเพื่อนฝานะ har บวกกับ supinum จะเป็น perfect ครับเพื่อนขานะคะ เอาอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ futurum futurum ก็คืออนาคตนะครับอนาคตมีอะไรบ้างอนาคตคือ เรื่องของอนาคตนะ เรื่องของอนาคตนะคำเหล่านี้ที่จะใช้พูดถึงอนาคตก็จะมีคำว่า kommer att ska kommer att นี่คือ kommer att บวกกับ infinitive นะแล้วก็ ska บวก infinitive present แล้วก็บวกเวลาระบุชัดเจนว่าเป็นเรื่องของอนาคตแล้วก็ tänker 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 คิดนะคิดว่าแล้วก็บวกกับ infinitive ก็มีอยู่ 4 รูปแบบของการ พูดของ futurum หรือว่าเรื่องของอนาคตเนาะส่วนใหญ่นะถ้าใช้คำว่า ska เนี่ย ska บวกกับ infinitive เนี่ยก็คือมันจะเป็นอะไรที่แน่นอนแน่นอนนะใช้คำว่า ska บวกกับ infinitive ส่วนคำว่า kommer att บวกกับ infinitive เนี่ยมันแบบว่ามันไม่แน่นอน 100% นะบางที 50-50 มันอาจจะเกิดขึ้นได้หรือไม่ก็ได้นะเราจะใช้คำว่า kommer att บวกกับ infinitive ถ้าสิ่งไหนแน่นอน 100% เราจะใช้คำว่า ska บวก infinitive นี่นะครับเพื่อนขามันก็มีรูปตามเอกสารของคุณครูนิดก็มีเหล่านี้นะครับรูปแบบเหล่านี้นะเพื่อนขารูปแบบของคำกริยานั่นเองนะครับเดี๋ยวไหนจะมาค่อยๆทำคลิปเรื่อยๆนะค่อยๆทำคลิปเรื่อยๆนะก็คือคลิปต่อไปก็น่าจะแบบว่าเรื่องของการผันนะแล้วก็จะไปหาข้อมูลมาเรื่อยๆว่าควรจะลงลึกเรื่องอะไรนะครับเพื่อนๆขา นายหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเฮโด